กลัวพี่ไม่ได้คอนเทนต์เหรอ ครับ ก็เป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะ นี่ก็เป็นลานกลางเต็นท์ที่ก็เล่นน้ำนี่ก็ห้องอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านดูน้ำในแต่ละคลองออกไปเนาะ มาได้ครับ แต่รถเก๋งลำบากเป็นกระบะยกสูงได้ครับ The People ครับ วันนี้แอดมินอยู่ที่คลองมะเดื่อคลอง3นะครับ ก็สุดตันละนะครับ ประมาณนี้กำลังดีนะครับ รถขับ2ก็มาได้แล้วตอนนี้น้ำน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาดูอันนี้เป็นลานใหญ่ๆของคลอง3นะครับ ที่ขับรถเข้ามาได้ นะจะได้ลาก <laughs> เฮ้ยน้าจะเผลอใส่ขับสองก็ลงไปอ่ะ <laughs> นี่นะครับ นี่ดูปริมาณน้ำนะครับ ประมาณนี้
ยังไม่ได้สักเรื่องวันนั้น
พอ
พอ
จะเล่นหินซะแล้ว หยุดหยุดหยุด เออ
กับสองเหรอ
ขับสี ไปอีกคลองหนึ่งไปอีกคลองหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไม่ได้ใช้วิน กลัวพี่นายไม่ได้คอนเทนต์
ถึงประตู ขอบประตู ขอบประตู
แล้วมันไม่ติดหรอก เราอะเปิดตัวอลังการนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะไม่ได้คอนเทนต์นะ เปิดได้ไหม
เอาก็เป็นทำดีเนี่ยรู้นี่วีฟอสเสียชื่อหมด
ถอดไว้บ้านนะครับเปลืองน้ำมัน
มันจะไม่มีคอนเทนต์ เต็มเลยโดนกับตั้ง กำลังหาอะไรทำกันอยู่พอดี
ล็อกเลย เกียร์ถอยได้ไหมเกียร์ถอย เกียร์ถอยได้ไหมครับ
ถอยตู้ป่ะ เกียร์บ้างเลยเกียร์บ้างเลย
สบายอ่ะ โอ้ แล้วอ่ะ รอบแขน
เออ รถมันไม่เคยติดอะเนาะมันก็ต้องติดซะหน่อย
ได้นะครับ อันนี้คลองสามเดี๋ยวจะให้ดูน้ำนะครับพอดีขามาไม่ได้ถ่ายให้ชมกันพอดีทำเวลาเดี๋ยวจะให้ดูขากลับ ลงน้ำทุกครั้งปิดคอมเพรสเซอร์นะครับ เบรกโดนน้ำแล้วกืดกืดกืดเลยนะเนี่ย นี่ไม่ลึกครับ สภาพเส้นทางนะครับ โอ้รถเก๋งลำบากสงสาร แต่ถ้าสูงสูง ไม่กลัวอะไรแต่ก็โอเคอยู่นะ ทางปรับแล้ว ก็จะประมาณนี้ ครับรถแรงปล่อยครับปล่อยไป คลองสองนะครับ คลองสองก็จะลึกนิดนึงแต่คลองแรกนี่แหละมันสุด แต่คลองสองนี่มันมีมุมเล่นน้ำเยอะนะผมชอบส่วนตัวนะ คลองสองบรรยากาศจะดีหน่อย มีที่ให้นั่งริมน้ำ สบายสบาย
ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวคุณกระแทกหรอก
พอแล้ว
นั่น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นล็อก บรรยากาศยามค่ำคืนครับถ้าเป็นรถเก๋งรถอะไรต่างๆก็ นอนคลองมะเดื่อด้านนอกได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นขับ4หรือว่าเป็น ขับ2จะถึงๆหน่อยก็เข้ามาได้ครับหรือว่ามากับพรรคพวกเผื่อจังผิดจังหวะเผื่อติดเผื่ออะไรก็ ช่วยกันได้ ขึ้นจากน้ำหน่อยก็เลียเบรกไปหน่อยนะครับเพื่อให้เบรกมันร้อนครับ มันจะได้เบรกอยู่เผื่อจำเป็นต้องใช้ฉุกเฉิน โดยเฉพาะเบรกดรัมกลุ่มทองแดงทั้งหลายนะครับที่ ตอบสนองดีเวลาร้อนเนี่ยนะครับถ้าโดนน้ำนี่มันจะ สู้เท้าหน่อยต้อง เลียๆหน่อย
ล่องอยู่
เลยมาเลย เบรกโดนน้ำนะหอนดีเหลือเกินนะ
มันง่ายจังเลยอ่ะ มา มันก็เสียวๆดีนะ
โอ้กระโดดน้ำ มาครับ ดัมเบรกเป็นเงี้ย <laughs> ช้ามากจมนะให้หน่อย <laughs> โอ้โห ไฟสว่างซะ ไม่เห็นรถเลย 4X ไฟซะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะในวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย